ครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกคลิปแล้วนะครับสำหรับ การเรียนเรื่อง ลิมิตของลำดับอนันต์โดยใช้ นะครับ ทฤษฎีบทหรือสูตรนะครับ ในกรณีของคลิปนี้นะครับ ก็จะพูดกันในเรื่อง หัวข้อแรกเลย ก็คือการ หาลิมิตของลำดับอนันต์โดยใช้สูตรลัด กรณี ฐานเป็น exponential นะครับ มาดูตัวอย่างเลยนะครับ บอกว่าจงหาลิมิตของลำดับเมื่อกำหนดพจน์ n ดังนี้นะครับ ข้อแรกเลยนะครับ an เท่ากับ1บวก2ยกกำลัง n หารด้วย3ยกกำลัง n 2ยกกำลัง n และ3ยกกำลัง n นั้นก็คือเป็นลักษณะของ exponential คือมี เลขฐานนะครับเป็นตัวเลขเลขชี้กำลังเป็นตัวแปรแบบนี้เรียกว่าเป็นลักษณะ exponential ถ้าเราจะหาคำตอบของ limit ที่ an นั้นก็ทำได้2รูปแบบนะครับ 1 พิจารณาเลยนะครับ กับอันที่2นะครับ ก็คือการจัดรูปนะครับ ถ้าเราพิจารณาคร่าวๆนะครับ อันนี้เป็น exponential ทั้งคู่นะครับเลขฐาน2กับ3นะครับเลขชี้กำลังเท่ากันเลยนะครับครูถามว่า2กำลัง n กับ3กำลัง n นักเรียนว่าอะไรจะโตเร็วกันครับ ถ้า n มีค่ามากเรื่อยๆเช่นเป็น10เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ใช่ครับตัวที่ มากขึ้นในระยะไกลๆระยะมากๆเนี่ย แน่นอนครับเลขฐาน3ครับจะเป็นตัวเลขที่นำไป เรื่อยๆดังนั้นตัวส่วน มากกว่าตัวเศษ สุดท้ายผลลัพธ์มันก็จะกลายเป็น0เองแนวคิดคล้ายกับเรื่องกราฟที่นำมาใช้เหมือนที่ครูเคยแนะนำนักเรียนแต่ถ้านักเรียนทำเต็มรูปแบบ นะครับก็ใช้วิธีการดึงตัวร่วมนั่นเองครูขอทำเต็มรูปแบบให้ดูสำหรับข้อแรกนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เขียนลิมิตรอไว้เลยนะครับ ระหว่าง2กำลัง n และ3กำลัง n เราทราบแล้วว่า3กำลัง n มีค่ามากกว่าครูขออนุญาตดึง3กำลัง n นั้น ออกมาทั้งเศษและทั้ง ส่วน ดึงออกมาแล้ว ในความหมายของเขาก็คือเราจะนำ3กำลัง n นั้นไปหารแต่ละพจน์ นะครับโดยเริ่มตั้งแต่ตัวข้างบนก่อนครับ1บวก 2n ครับก็ได้1ส่วน3ยกกำลัง n บวกกับ2ยกกำลัง n หาร3ยกกำลัง n นะครับ แล้วก็อะไรต่อครับ ด้านล่างครับจะเหลืออะไรครับ1อีกตัวหนึ่ง2กำลัง n หาร3กำลัง n เนี่ยเราสามารถเขียนได้อีกรูปแบบหนึ่งครับเนื่องจากได้ชี้กำลังมันเท่ากันเลยเขียนได้ว่า2ส่วน3ทั้งหมดกำลัง n ครับ ทีนี้จะสังเกตว่านะครับ3กำลัง n กับ 3n ตัดกันได้ ทีนี้เราจะใส่ลิมิตหรือ take limit เข้าไปแต่ละพจน์ครับ ด้านใน ลิมิต1 3n ได้เลยครับ3กำลัง n โตอย่างเดียวแน่นอนครับกลายเป็น0ครับ2ส่วน3ทั้งหมดกำลัง n แล้วครับ เลขฐานไม่ถึง1หรือใครจะแจ้งแนวคิดก่อนหน้านี้ก็ได้ว่า2กำลัง n 3กำลัง n 3กำลัง n นั้นโตกว่า2กำลัง n แน่ๆนะครับในระยะที่ n มากๆสุดท้าย3กำลัง n ก็ต้องมากกว่าอยู่แล้วมันเลยกลายเป็น0นั่นเอง นะครับ ส่วนด้านล่างครับลิมิตของ1ได้1ครับมันเลยกลายเป็น0ส่วน1หรืออะไรครับ0นั่นเองนี่คือคำตอบ แต่ถ้าเราพิจารณาสั้นๆง่ายๆคือข้างบนครับตัวแทนคือ2กำลัง n ตัวด้านล่างตัวแทนคือ3กำลัง n ซึ่ง3กำลัง n นั้นมีค่ามากกว่า2กำลัง n อยู่แล้วระยะที่ n มีค่ามากๆนะครับมันก็จะทำให้ตัว ด้านล่างในตัวส่วนนั้นมีค่ามากกว่าสุดท้ายก็กลายเป็น0นั่นเองนะครับนี่คือแนวคิดนะครับ แต่ถ้าเท่ากันนะครับเลขฐานมันเท่ากันแบบนี้ต้องนำสัมประสิทธิ์มาหารกันคล้ายๆกันครับ ที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ลองไปดูตัวอย่างถัดไปครับตัวอย่างที่2นะครับ สังเกตว่าตอนนี้เรามีเลขฐานเพียงตัวเดียว นะครับคือเลข2นั่นเอง นะครับแต่ก่อนอื่นเลยเราต้องจัดรูปให้ดีก่อนนะครับ จากตรงนี้นะครับ ก่อนจะไปหาลิมิตครูขอจัดรูปก่อน จัดอย่างไร2กำลัง n ลบ1นะเขียนอีกอย่างหนึ่งก็คือ2กำลัง ลบ1คูณกับ2กำลัง n ตรงนี้ตามทันไหมครับ เราแจงออกมาแล้วก็อะไรครับ2กำลัง n บวก1ก็คือ2กำลัง1คูณ2กำลัง n โอเคเนาะ นะครับดังนั้นถ้าพิจารณาแล้วเนี่ยข้างบน ค่าที่มากที่สุดคือที่เป็น exponential คือ2กำลัง n ด้านล่างคือ2กำลัง n เท่ากันแล้วก็ดึงตัวร่วมออกมาเลยลองไปทำเลยนะครับ limit แน่นอนครับเราบอกว่า2กำลัง n มากสุดก็ดึง2กำลัง n ออกมาครับ ทั้งเศษและส่วน นะครับดึงออกมาแล้วแต่ละพจน์เปรียบเสมือนเราเอา2กำลัง n ไปหารนะครับ1ครับจะเป็น1ส่วน2กำลัง n 2กำลัง n ลบ1หรือ2กำลังลบ1คูณกับ2กำลัง n หารที่2กำลัง n จะเหลือ2กำลัง ลบ1 ด้านล่างครับเอา2กำลัง n ไปหารเช่นเดียวกันจะเหลือ2กำลัง1นะครับตัวนี้ตัดทอนได้ครับกลายเป็น1จากนั้นเทคลิมิตเข้าไปครับลิมิตของ1ส่วน2กำลัง n ได้เลยครับ0ลิมิตของ2กำลังลบ1ก็คือ ตัวเดิมเลยแต่เราสามารถเปลี่ยนจาก2กำลังลบ1เป็นเศษ1ส่วน2ได้ และลิมิตของตัวด้านล่างคือลิมิตของ2กำลัง1หรือ2ก็คือ2เบ็ดเสร็จสุดท้ายตอบเท่าไหร่ครับ เศษ1ส่วน4ได้แล้ว ออกมาทำนองแบบนี้นะครับ อันนี้คือรูปแบบในการ หาลิมิตของลำดับนั้นกรณีที่เป็น ฐานเป็น exponential นะครับ อีกสัก1ข้อนะครับที่จะ ทำให้นักเรียนดูก็คือข้อที่6นะครับกรณีที่มีฐานแตกต่างกันมากหลายตัว จริงๆแล้วข้อนี้ไม่ยากนะครับ an เท่ากับ2กำลัง n บวก3กำลัง n หารด้วย4กำลัง n บวก1นะครับถ้าเราวิเคราะห์และแยกแจงออกมาตัวนี้ก็คือ4กำลัง1ก็คือ4คูณกับ4กำลัง n นะครับ พิจารณาที่ตัวด้านบนครับ ก็คือ2กำลัง n บวก3กำลัง n ค่าที่มากมีค่ามากที่สุดก็คือ3กำลัง n ด้านล่างมีค่ามากสุดคือ4กำลัง n งั้นเราดึง4กำลัง n ออกมาครับทั้งเศษและส่วน ดูเลยนะ ลิมิต ถึง4กำลัง n ใช่ไหมเราเปรียบเทียบคล้ายๆกับกรณีก่อนหน้านี้เลยครับ2กำลัง n ก็ถูกหารด้วย4กำลัง n ก็กลายเป็น2กำลัง n หารด้วย4กำลัง n บวกด้วย3กำลัง n หารด้วย4กำลัง n ด้านล่างครับเหลืออะไรครับ4ตัดทอนกันเลย จากนั้นพิจารณาเมื่อเราใส่ลิมิตเข้าไปในแต่ละตัว ลิมิตของ2กำลัง n หารด้วย4กำลัง n ได้อะไรครับ0นี่ก็0นี่เลยครับ4ก็คือ0ส่วน4หรือตอบเลยครับ0จบแล้ว เท่านี้เอง นะครับ ในหัวข้อนี้ก็ฝากนักเรียนไปฝึกฝนฝึกซ้อมฝึกทำเนี่ยนะครับในข้อที่เหลือนะครับก็คือข้อที่3 4 5 7 8นะครับเพิ่มเติมฝึกทักษะต่อเลยนะครับ หัวข้อถัดไป กรณีที่การหาลิมิตของลำดับอนันต์กรณีที่มีลบ1กำลัง n เราลองพิจารณาดูสำหรับคำว่าลบ1กำลัง n นะครับเมื่อ n เป็น1มันจะได้ลบ1เมื่อ n เป็น2ก็ได้เป็น1 n เป็น3ลบ1มันจะสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆกรณีลบ1กำลัง n อาจจะเทียบเคียงได้อีกอย่างนึงคือกรณีที่เป็นลบ1กำลัง n บวก1ก็ออกมาใกล้เคียงกัน นะครับถือว่าเป็นกรณีเดียวกันนะครับ ดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาเนี่ย มีอยู่ 2 รูปแบบหลักๆเท่าที่ครูจะเรียนได้ 1. ใช้ทักษะและการสังเกต นะครับก็สามารถระบุได้โดยใช้พื้นฐานเบสิกจากกราฟ นะครับอันที่ 2 ก็คือใช้รูปแบบตามที่จะแนะนำต่อไปนี้ครับ จะมีเงื่อนไขอยู่ 2 เงื่อนไขหรือเรียกว่าสูตร2สูตรละกัน เขาบอกว่าถ้าลิมิตของค่าสมบูรณ์ an เท่ากับ 0 แล้วลิมิตของ an ก็เท่ากับ 0 ด้วย อันที่2ลิมิตของลำดับเป็นจำนวนจริง แสดงว่าลิมิตของลำดับนั้นหาค่าไม่ได้หรือนะครับตรงนี้อาจจะตอบว่าไม่มีลิมิต หรือไม่มีค่าก็ได้ แสดงว่าคำตอบที่เป็นไปได้กรณีที่มีลบ1กำลัง n เนี่ยหรือลบ1กำลัง n บวก1เนี่ยเป็นได้2อย่างครับก็คือตอบว่า 0 หรือไม่มีลิมิตนั่นเองนะครับดังนั้นจำไว้เลยว่าถ้าเจอแบบนี้จะมีตอบได้2แบบนะครับมาดูครับ ข้อแรก an เท่ากับลบ1กำลัง n คูณ1ส่วน3ยกกำลัง n พิจารณาครับ เราต้องหาค่าสมบูรณ์ของ an ก่อนครูขอแจ้งตรงนี้นะครับ ดังนั้นค่าสมบูรณ์ของ an ก็เท่ากับอะไรครับ ค่าสมบูรณ์ของ ลบ1กำลัง n คูณกับ ค่าสมบูรณ์ของ1ส่วน3กำลัง n เราทราบว่าลบ1กำลัง n มันสลับระหว่างลบ1 1ไปเรื่อยๆแต่ถ้ามีค่าสมบูรณ์นั้นมันก็จะคุมให้เป็นเฉพาะเครื่องหมายบวกแสดงว่าอันนี้จะมีเฉพาะเลข1อย่างเดียวดังนั้นค่าสมบูรณ์ของ an ก็จะเหลืออะไรครับ1ส่วน3กำลัง n แบบนี้ถูกไหม ดังนั้นถ้าเราจะหาลิมิตของ ค่าสมบูรณ์ของ an ก็จะได้ว่า ลิมิต ของนะครับ ค่าสมบูรณ์1ส่วน3กำลัง n แต่ลิมิตสามารถเข้าไปได้ทุกที่เลยนะครับลิมิตก็เข้าไปใน ค่าสมบูรณ์นะครับมันก็จะได้เป็น ลิมิต ของ1ส่วน3กำลัง n ซึ่งได้เท่าไหร่ครับใครบอกได้บ้าง ได้อะไรครับ ได้ 0 เมื่อลิมิตของค่าสมบูรณ์ an ได้ 0เราก็สามารถสรุปได้ว่าอะไรครับตามเงื่อนไขเลย สรุปได้ว่าลิมิตที่ไม่มีค่าสมบูรณ์คือลิมิตของ n ก็มีค่าเป็นอะไรด้วย 0 ด้วย จบแล้ว พอได้ไหม หรือบางคนก็มองแบบจากการสังเกตจากกราฟครับลิมิตของ ลำดับลบ1กำลัง n เนี่ยมันจะสลับไปมา2ค่า ลบ1ลบ1แต่ตัวที่มีค่ามากกว่าคือตัวส่วนคือ3กำลัง n เมื่อมันมีค่ามากๆโตมากๆสุดท้ายตัวส่วนมันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆหารปุ๊บก็จะกลายเป็น0นั่นเองก็สามารถที่จะ สังเกตแล้วก็ใช้รูปแบบของกราฟมาช่วยได้นะครับเดี๋ยวประสบการณ์จะบอกนักเรียนได้ครับ ดูข้อ2ครับ ถ้าใช้ประสบการณ์จะเดาว่าอะไรครับ จะเดาว่าอันนี้เฉพาะอันนี้นะ พิจารณาเฉพาะตัวนี้ ลิมิตของตัวนี้จะได้อะไรครับดีกรีเท่ากันไหมจากประสบการณ์ที่ผ่านมา1เท่ากันแปลว่าเอาสัมประสิทธิ์ด้านหน้าเอามาหารกันคือได้1ถูกไหม และลบ1กำลัง n บวก1ก็จะสลับระหว่าง1กับลบ1ดังนั้นมันจะมี ค่า2ค่าแกว่งไปแกว่งมาหรือลำดับแกว่งกวัดจำได้ไหม เป็นลำดับรู้เข้ารู้ออกครับรู้ออกแสดงว่าหาลิมิตได้ไหมไม่ได้อันนี้เราสังเกตตรงนี้ก็ตอบได้เลย นะครับถ้าเราสามารถใช้ทักษะการสัง